Wow.
Signature ของที่นี่เลย
Signature เลย
เป็ดย่างเกลือ
ตำโคราชอ่ะพี่น้องเออ
ตำโคราชเฮ้ยเดี๋ยว
นี่พวกแกดูเด้อนี่ ตำโคราช
ตำโคราชนี่ต้องกินที่โคราชใช่ไหม
ก็กินที่โคราช
ถ้ากินที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้
กินที่อื่นก็จะเป็นเชียงใหม่ก็ตำเชียงใหม่
ตำเชียงใหม่
ถ้าเป็นภูเก็ตก็ตำภูเก็ตอ๋อ
ตำภูเก็ต
ถึงว่าเขาอยู่โคราชเขาบอกนี่ว่าดูทั่วดูทั่วว่ะ
ไม่ใช่ดูอันนี้มันถั่วไม่ใช่ถั่ว
นี่พี่หยองอยากพูดโคราชได้ไหม
ทำไม
ลองชิมนี่ชิมตำโคราชแล้วพี่พูดโคราชได้เลย
มาเช็ดดิ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะ 1 2 3
อร่อยแท้ไอ้ก้นคุกเอ้ย
อันนี้ต้มปลาคังต้มปลาคังใส่หน่อไม้ดองนี่ครับ
ปลาคังหน่อไม้ดองเขาบอกของที่หากินยาก
ครับ อันนี้เขาเรียกว่า แต่อันนี้เขาเรียกว่า กัวไก่ใส่หน่อไม้ดอง
หน่อไม้ดองเหมือนกัน
คนโคราช
เป็นของ
มาโคราชก็ต้องกินอาหารโคราชครับ
เอ๊ะนี่ร้านนี่เขาอยู่กันไหนอ่ะ
น่ะไปอยู่กับวังน้ำเขียวนี่เองเนาะ
อ๋อเอาน้ำเขียวนี่
วังน้ำเขียว
ถ้าเกิดอยากจะกินอาหารอีสานมาก็นี่เด้อพี่น้องเด้อร้านไอ้ ลาบเป็ดคุ้มวังทองนี่นะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนี่
ทุกอย่างมันเป็นอาหารที่ผมคุ้นเคยและผมชอบนะ
ไม่ต้องบรรยายเขาบอกว่าเราโตกันแล้วอยากกินก็มา
ลองดูทั่ว
มาร้าน
อาหารอีสานร้านนี้เลย
ลาบเป็ดคุ้มวังทอง นี่ สายปักธงชัย นะ ขึ้นวังน้ำเขียวท้ายชิมท้ายลอง
ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะนะครับร้านลาบเป็ดคุ้มวังทอง
คุ้มวังทอง